นี่เป็นภาพวงจรปิดบันทึกภาพขณะที่กลุ่มขบวนการลักลอบตัดไม้พะยูงนะคะ บุกไปพังรั้วของโรงเรียนชุมชนบ้านหายโศก ตำบลหายโศก อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โดยเข้าไปลักลอบตัดต้นพะยูงขนาดใหญ่อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี สอง ต้น ในช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะคะ โดยทางผู้บริหารโรงเรียนพร้อมกรรมการสถานศึกษาและชาวบ้านค่ะ มีการเรียกร้องให้ตำรวจนั้นเร่งจับกุมผู้ก่อเหตุ เพราะเกรงว่าอาจจะย้อนกลับมาตัดต้นไม้อีก เพราะว่ามีต้นพะยูงในโรงเรียนอีกกว่า หนึ่งร้อย ต้น ในเบื้องต้นขณะนี้ค่ะมีการจัดเวรยามเฝ้าระวังตลอด ป้องกันไม่ให้กระบวนการลักลอบตัดไม้เข้ามาก่อเหตุซ้ำนะคะ ก่อนหน้านี้ประมาณเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา มีผู้ลักลอบเข้ามาตัดต้นพะยูงแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าตอนนั้นโรงเรียนยังไม่ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด แต่ว่าหลังจากนั้นได้มีการติดตั้งกล้องตามจุดต่างๆในโรงเรียน สิบหก จุดนะคะ และก็สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ได้ชัดเจน เป็นหลักฐานเพียงพอให้ตำรวจเร่งและแกะรอยติดตามกระบวนการลักลอบตัดไม้พะยูงเข้ามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ